ผมบังว่าสวัสดีครับ ผมคชา นนทนันท์นะฮะ แล้วตอนนี้คุณก็อยู่กับ EP 2 แล้วของคชาหาทำนั่นเอง อย่างที่บอกไปครับว่าคชาหาทำเนี่ยเราก็จะเริ่มทำจากสิ่งที่เรารักเกี่ยวกับอาหารนะฮะ เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมรักมากๆแน่นอน โดยเฉพาะอาหารญี่ปุ่น วันนี้นะครับเราจะพามากินอาหารญี่ปุ่นกันครับ ที่ร้านที่มีชื่อว่า Ren Omakase นั่นเอง ว้าว พูดมาขนาดนี้แน่นอนวันนี้เรามาเป็นกินเป็นคอร์สโอมากาเสะครับ ซึ่งผมอ่ะเคยมีโอกาสได้ทานมาบ้างแล้ว แต่วันนี้มีแขกรับเชิญคนหนึ่งครับที่ยังไม่เคยมีโอกาสเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเชิญแขกรับเชิญเราเลยดีกว่าครับรับเชิญคนนี้คุณหมวยนั่นเอง
สวัสดีค่ะ
มารู้ไหมวันนี้เราจะมากินอะไรกัน
อาหารญี่ปุ่น
แค่นั้นเลย
เอ้าก็ร้านมันดูญี่ปุ่นอย่างเงี้ย
อาหารญี่ปุ่นเลย โอเคโอ้แต่งเนื้อแต่งตัวด้วยนะ
แน่นอนเต็มพร้อมเต็มพร้อม
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านก่อนเนาะแล้วเราก็ว่ากันว่าวันนี้เราจะมากินอะไรกัน
ได้ ได
จัด้ไปทุกคน
เล ย
แม่ก่อนไหมคะ
ได้ก่อนเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเชิญครับ
สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่นะครับ ก็จะมีชิมาจินะครับฮิราเมะนะครับ คุรุมะบิบินะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโฮโตรุอิกะอากามิชูโทโร่โอโทโร่นะครับ
ขอบคุณครับ รู้จักกี่พันเนี่ยรู้จักกี่พันเนี่ย
ไม่รู้จักเลย แต่ดูน่ากินค่ะดูน่ากิน
เปิดต่อมรับรสอาหาร
เปิดต่อมรับรสเพื่อความอร่อย
เปิดต่อมรับรสอาหารเพื่อความอร่อยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวไปลองครับ Cheers ตอนนี้ผมว่าผมเปิดต่อมรับรสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
มันเป็นชาที่มีกลิ่นเหมือนกลิ่นปลานะคะ แปลกๆดีไม่เคยกินชาแบบนี้
มาแล้วนะฮะสำหรับเมนูแรกนะครับผม ได้เลยครับ หนึ่ง สอง สาม มาพร้อมกันหนึ่ง สอง สาม เป็นยังไงบ้าง อร่อยมาก
ก็อร่อยดีอะ ก็ไม่เคยกิน
อือหือ
ปกติกินแต่แซลมอน
อ่า
แต่อันนี้เป็น ปลาที่ไม่เคยกินเลย
เพราะปกติหมามาไม่ทานปลาดิบอยู่แล้วนี่เป็นครั้ง
ใช่แล้วก็กินได้ไม่คา
แรก อืม
วก็รสชาติอร่อยอร่อยอร่อย จากคนที่ไม่เคยกินเลยอ่ะ แล้วก็เป็นคนที่กลัวปลาดิบอ่ะโอเคเลย
อืม
เป็นโฮตารุอิกะนะครับจะเป็นปลาหมึกหิ่งห้อยนะครับจากเขาโตยามะของประเทศญี่ปุ่น
ว้าว หน้าตาน้องก็จะประมาณนี้ครับแบบโตเต็มวัยนะครับ ไม่เคยกินเหมือนกันเดี๋ยวต้องมาลองกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะฮะ
ต้องจิ้มซอสดำๆด้วยใช่ไหม
อร่อยครับตัวปลาหมึกบวกกับตัวดีด้วยแล้วก็กิน สาหร่ายตามเข้าไปอะครับมันเข้ากันมากๆเลย
เป็นปลาหมึกที่ตัวเล็กมากมาก
แต่อร่อยนะอร่อยเลยแหละ
อร่อยอร่อยเคยกินแต่ปลาหมึกตัวใหญ่ไม่เคยกินปลาหมึกตัวเล็กขนาดนี้เล็กจิ๋วเลย อืม
อย่างที่เรานำมาสับรวมกันนะครับจะเป็นปลามาไดปลาชิเมไดปลาชิมาจินะครับ
ดูนะแซนด์วิช มาไดคิมาไดชิมะอาจิ
แล้วเราจะนำไปคลุกกับตัว truffle oil นะครับผม
ว้าว
ด้านข้างนะครับจะเป็นโนรีมัตสึมุระนะครับ
สามอย่างนะฮะมาชิมดูรสชาติจะเป็นไง ของ truffle oil ครับผม อร่อยไงไม่อยากจะแบบเคี้ยวเร็วไง สองสามไป
จะออกรสชาติเปรี้ยวๆไง
ใช่แล้วก็มีความ
เขาบอกว่าเอาปลาไปดองก่อน
ใช่ไปดองมาครับอย่างที่พี่เชฟได้บอกนะครับว่ากลุ่มของชิมฮาจิเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มของปลาทูนะครับผมหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรนะ ปลาเจลลี่เหรอ เพราะว่า
เนื้อเหมือนเจลลี่
ด้วย ลักษณะของเนื้อเนาะจะมีความใสๆเด้งๆเหมือนเจลลี่ครับแล้วก็ปลาพันธุ์เนี้ยเป็นปลาที่ว่ายน้ำเก่งมาก ว่ายน้ำเร็วมาก ที่เชฟบอกมา
เพราะว่าเป็นปลาที่แข็งแรง
ตัวมาตั้งใจเรียนนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ต้องตั้งใจฟังสิเรา
<laughs>
มาเพื่อเรียนรู้แล้วก็ ชิมความอร่อย สมกับ ที่เขาโฆษณาหรือเปล่าคำล่ำลือเพราะไม่เคยกินแต่กินแล้วไม่ผิดหวังเลย
อืม คุณหมวยตอนนี้ happy มากๆนะครับเพราะว่าเริ่มหยิบโทรศัพท์มาถ่ายรูปละ เริ่มถ่ายแบบนี่ไงเนี่ย
ถ่ายวิธีการทำเห็นไหมเขาพิถีพิถันแค่ไหนในการที่จะทำเนี่ย ดูความพิถีพิถันของเขาเห็นไหม
อืม
อ่า กลิ่น
ดีจัง
อืม
แบบ อุ่นๆหลังจากแบบ
อืม
กินมาหลายๆคอร์สแล้ว มาครับทำต่อไปครับ ปากเลอะไม่บอกเลย
เช็ดปากหน่อยเช็ดปากหน่อยเช็ดปากหน่อยโอ้มันอร่อยมากเลยต้องเช็ดปากเนี่ยโอ้ย
อายุเท่าไหร่นะคะปีนี้
แหว 33มาเลย ก็เลยกินนี่แบบ
เด้งเด้งอ่ะ
อืม
เนื้อเด้งเด้ง
นี่เราก็เดินทางมาถึงเมนูสุดท้ายกันแล้วนะครับเป็นไงบ้างอะมา
เป็นไงเรื่องอะไร
อร่อยไหม
อร่อยสิ
เพราะปกตินะมาไม่ค่อยทานปลาดิบอะครับอย่างที่บอกไปแต่วันนี้ทุกเมนูเรียบ
โดยปกติแล้วกลัว ปลาดิบหรือแม้ปลาต่างๆก็ไม่ค่อยทานอยู่แล้วแต่วันนี้ทุกเมนูที่มา
อือฮึ
อร่อย ทั้งหมดกินได้หมดทุกอย่างเลย ขอบคุณนะคะ
อื ขอบคุณแค่ผมไม่ได้นะฮะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยสำหรับ Ren Omakase นะฮะที่จัดคอร์สอาหารสุดอร่อยมาให้คชานะครับผมได้มากับคุณแม่เนี่ยได้มารีวิวในวันนี้นะฮะ อร่อยมากๆขอบคุณมากๆครับ
อร่อยมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับคชาหาทำ EP 2นะฮะอย่างที่ผมได้บอกไปว่าพอได้ทำอะไรที่เรารักเราชอบนี่มันมีความสุขจริงๆนะฮะ วันนี้ผมมีความสุขมากๆเลยครับก็ขอบคุณมากๆนะฮะสำหรับ Ren Omakase by Mizu Mori นะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมนะฮะมาลองทานกันได้ครับผมวันนี้ผมไปแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันว่าคชาหาทำ EP หน้าเนี่ยจะไปทำอะไรครับผมวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
เรน Omakase.